จะพบกับ ยูริดิน รังกา นักชกจากอินโดนีเซียนะครับ และก่อนการแข่งขันที่จะเริ่มขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีท่านผู้ที่สนับสนุนเถลิงศักดิ์ ก็จะมอบรางวัลกันมากมายครับ อันดับแรกขอเชิญผู้แทนจากบริษัทแอนตาซินครับผู้เริ่มในการมอบรางวัลพิเศษแก่นักมวยมอบสร้อยคอทองคำให้กับเถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊หนึ่งเส้นครับ และต่อไปก็ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับโดยคุณสมพร ผู้ซีโรรังสีนะครับ มอบสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น พร้อมทั้งเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับสิบหีบ และจะสนับสนุนให้เถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊ ชิงแชมป์โลกต่อไปหากชนะในวันนี้ ต่อไปก็เป็นของซุปไก่สกัดตาสกอตครับ คุณภาพเพื่อสุขภาพโดยคุณสกล นครชัย มอบสร้อยคอทองคำนะครับ และต่อไปก็ ไฮท็อปคาเฟ่ครับโดยคุณปรีชาลิมไพบูลย์ มอบสร้อยคอทองคำแล้วก็ช่อดอกไม้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ห้างนาฬิกาศูนย์เวลาเพชรรามาครับ มอบแว่นตาให้กับเถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊นะครับ คุณเทพวิษณุนะครับเป็นผู้มอบให้ ก็ขอขอบพระคุณครับทุกๆท่านที่ได้มอบรางวัลในวันนี้เป็นกำลังใจกับเถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊ สำหรับยกแรกของการแข่งขันในวันนี้นะครับจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับกรรมการผู้ตัดสินเวทีได้แก่คุณอเนกหงทองคำ กรรมการให้คะแนนก็มีนพรัตน์ศรีเจริญและบุญเรืองถาคำปู
Uh, be very with your butt, low blow. Okay? Okay, shake hand.
สำหรับเถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊นี่นะครับก็ชื่อจริงว่าถนอมคงแสนคำอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลดอนหวาย อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว สามสิบหก ครั้งนะครับชนะคะแนน ยี่สิบ ครั้งชนะน็อก สิบสี่ ครั้งแพ้ สอง ครั้ง แพ้คะแนนเคนจิมัตสึมุระที่ญี่ปุ่นนะครับเสียแชมป์ภาครุ่นฟลายเวทไปและครั้งสุดท้ายกับยังแพ้คะแนนครับหลุยส์ซีโต้ที่เวทีราชดำเนินในการชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก และครั้งสุดท้ายนะครับชนะน็อกโจคอนสแตนตินนะครับยกสี่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ เป็นสถิติที่น่าดูมากเหมือนกัน สำหรับนักชกจากอินโดนีเซียผู้นี้นะครับ ชื่อยูริดินรังก้าครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ชกมวยอาชีพมา สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ชนะน็อกเอาท์สี่ครั้งชนะเทคนิคน็อกเอาท์สองครั้งชนะคะแนนสิบหกครั้งแพ้คะแนนสี่ครั้งเสมอห้าครั้งครั้งสุดท้ายนะครับ ชกวันที่หกเมษายนผลการชกเสมอกับนักชกชาติเดียวกันครับชื่อยันครับที่อินโดนีเซียผู้จัดการคือจอนจาย่า และผู้นำมาชกคือโดมดอนเจดีนะครับ ครับดูที่ว่าเถลิงศักดิ์ศิษย์โบเบผู้นี้ จะมีโอกาส ก้าวไปสู่แชมป์โลกหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เป็นผู้สนับสนุนเต็มที่ในการชิงแชมป์โลกครั้งต่อไปของเถลิงศักดิ์ศิษย์โบเบ ดูสิครับดูกันต่อไปเถลิงศักดิ์หาจังหวะเข้ามายับซ้ายเข้าไป ยูริดินก็หาจังหวะตอบโต้เหมือนกันแต่ยังเฉยอยู่ครับคุมไปคุมมาเถลิงศักดิ์ยับซ้ายเข้าไปยูริดินชกหมัดขวามาทีนึง ยูริดินจะชกลำตัวครับ เถลิงศักดิ์พยายามคุมเข้าไปยับซ้ายที่หน้า ยับซ้ายอีกทีนึง เถลิงศักดิ์พยายาม หาจังหวะครับยับซ้ายไปสองที ยูริดินตอบขวามาแต่พลาดเป้าไปนะครับ เถลิงศักดิ์ยับหาจังหวะชกหมัดขวาชกซ้ายตามไปอีก ยูริดินชกขวาคล่อมไป ยูริดินนี่เป็นชกนักชกจากอินโดนีเซียนะครับ รูปร่างก็ไม่เบาเหมือนกันเถลิงศักดิ์ฮุกซ้ายเข้าไปที่คาง ขยับฮุกซ้ายอีก เถลิงศักดิ์ขยับขยับครับยูริดินก็พยายามจะถอย ยูริดินชกขวามาทีหนึ่ง เถลิงศักดิ์ยับซ้ายเข้าไป ยับซ้ายอีกทีหนึ่งชกขวาตรงๆไปที่หน้า ยูริดินยังไม่ออกอะไรมานะครับเพียงแต่ยับตอบโต้มาเท่านั้นเองชกขวาสั้นๆมาชกฮุกซ้ายเข้าไปชกขวาอีกที เถลิงศักดิ์กันเอาไว้ได้ เถลิงศักดิ์ยับซ้ายเข้าไป ยูริดินชกขวาอัปคัตอีก เถลิงศักดิ์ยับซ้าย ยูริดินนี่ก็รูปร่างไม่เบานะครับรูปร่างไล่เลี่ยงทีเดียวละ ต่างคนต่างชกลำตัวกันมาคนละที เถลิงศักดิ์ขยับยับซ้ายยับซ้ายที่หน้า ยูริดินยังไม่ออกอาวุธอะไรรุนแรงครับ ยังเชิงดูก่อนเถลิงศักดิ์ยับซ้ายเข้าไปยับซ้ายทิ้งที่หน้า เถลิงศักดิ์ยับซ้ายแรงๆทีเดียว เถลิงศักดิ์ยับซ้ายคอยหมดยกที่หนึ่ง ดูยกที่สองยกต่อไปนะครับฝ่ายแดงคือเถลิงศักดิ์ศิษย์โบเบฝ่ายน้ำเงินยูริดินรังก้าครับนักชกจากอินโดนีเซีย ดูซิว่าวันนี้ เถลิงศักดิ์จะผ่านไปชิงแชมป์โลกต่อไปได้หรือไม่นะครับถ้าหากว่าผ่านไปได้แล้ววันนี้สวยงาม เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ จะสนับสนุนให้เถลิงศักดิ์ได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง ดูกันต่อไปครับ เถลิงศักดิ์แยบฮุกซ้ายเข้ามาแล้วครับฮุกซ้ายที่หน้าอีกทีนึง เถลิงศักดิ์ชกขวาชกซ้าย ยูริดินพยายามตอบโต้สั้นๆนะครับเถลิงศักดิ์อัปคัตขวาแยบซ้ายเข้าไป ยูริดินชกหนึ่งสองมาเถลิงศักดิ์ฮุกซ้ายฮุกซ้ายทิ้งชกขวาตามไม่โดนครับแยบซ้ายที่หน้าอีกแยบซ้ายเถลิงศักดิ์พยายามแยบนะครับชกขวาคล่อมไปนิดเดียวเท่านั้นเอง เถลิงศักดิ์แยบซ้ายเอาไว้ เถลิงศักดิ์ชกขวา ด้วยจังหวะสองครับ เถลิงศักดิ์แยบซ้าย ยูลีดินชกหนึ่งสองเข้ามาไม่โดนเป้าครับ เถลิงศักดิ์ฮุกซ้ายมาคัดขวา เถลิงศักดิ์ฮุกซ้ายที่หน้าครับแยบซ้ายไปอีก ยูลีดินจะตอบขวาแต่ไม่ถนัดนักเถลิงศักดิ์แยบซ้ายเอาไว้ เถลิงศักดิ์จะฮุกซ้ายครับยูลีดินถอยมาซะก่อนยูลีดินแยบซ้ายเอาไว้ ยูลีดินชกขวาที่ลำตัว เถลิงศักดิ์ชกซ้ายชกขวาเข้าไป เถลิงศักดิ์แยบซ้ายเอาไว้ แยบซ้ายอีกทีนึง ยูลีดิน ล่อหลอกครับโยกไปโยกมา เถลิงศักดิ์แยบซ้ายเอาไว้ แยบซ้ายอีกทีนึงที่หน้า แยบซ้ายที่หน้าอีกทีนึง เถลิงศักดิ์แยบแม่นจริงๆครับตอนนี้ เถลิงศักดิ์เอามาคัดซ้ายเข้าไปชกซ้ายชกขวาเข้าไปอีก เถลิงศักดิ์แยบซ้าย เถลิงศักดิ์เอามาคัดขวาเข้าไปยูลีดินตอบไปได้ขวาแต่คล่อมไปซะก่อน ยูลีดินชกขวาลำตัวเข้ามา ยูลีดินแยบซ้ายเข้าไว้เถลิงศักดิ์พยายามตอบโต้เหมือนกัน ขยับเข้าไปกรรมการเซเสียหลักครับล้มไปแต่ไม่นับนะครับเพราะว่ากรรมการล้มเองไปไปโดนขาพอดีครับ เถลิงศักดิ์แยบซ้ายเข้าไป เถลิงศักดิ์ชกขวาชกขวาชกซ้ายที่ลำตัว ยูลีดินไม่ไหวซะแล้วครับ โดนลำตัวเข้าไป หก เจ็ด แปดเก้าสิบเป็นอันว่าเถลิงศักดิ์ศิษย์โบเบครับ มีโอกาสชิงแชมป์โลกแน่นอนครับในยกที่สองชนะน็อกเอาท์ด้วยเวลาสองนาทีสี่สิบวินาทีนะครับ สำหรับผู้ที่สนับสนุนให้เถลิงศักดิ์ได้ชิงแชมป์โลกครั้งต่อไปนั้นก็จะเป็นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผู้ที่สนับสนุนให้เถลิงศักดิ์ชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับคิดว่าจะต้องเป็นความหวังคนไทยอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดูภาพช้านะครับภาพช้าอีกครั้งนะครับเถลิงศักดิ์อัปคัดซ้ายลำตัวเข้าไป อยู่ดินเดินไปเดินมาครับไม่ไหวซะแล้วนะครับไม่ไหวซะแล้วกลิ้งหงายท้องลงไปเลย โดนลูกนี้เข้าเต็มท้องนะครับอัปคัดซ้ายกรรมการนับแล้วครับตอนนี้ นับไปจนครบสิบนะครับด้วยเวลาสองนาทีสี่สิบวินาทีนะครับก็เป็นนั้นว่าความหวังคนไทยเรานะครับที่จะได้ชมเถลิงศักดิ์ศิษย์โบเบได้ชิงแชมป์โลกนะครับ จากการสนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คงจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
พิจารณาก็ดูกันที่นี่ได้